สวัสดีค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 18 กรกฎาคม 2567 นะคะ เมนูวันนี้ก็จะยำเนื้อกับมะเขือเปราะนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียมปอกเปลือก 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็หอมแดงปอกเปลือก 3 ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูสวนบุบ 15 เม็ด กะปิเผา ให้หอม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 2 ช้อนโต๊ะ มะนาว 3 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาดี 2 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำต้มสุกพอสมควร นำส่วนผสมทั้งหมดใส่ภาชนะ เคล้าให้เข้ากัน ปรุงให้รสจัดพักไว้ สำหรับน้ำต้มสุกที่เก็บเอาไว้ทีหลังนะคะ เครื่องปรุงเนื้อยำนะคะ ก็จะมี เนื้อ ปะมันย่างพอสุก เนื้อปนมันนะคะ ย่างพอสุก ครึ่งกิโลนะคะปลาดุก ย่างทอดกรอบ1ตัว มะเขือเปราะ อ่อน หั่น1ถ้วย แครอท หั่นฝอยเศษ1/4ถ้วย ผักกาดหอม1ต้น หัวกะทิเศษ3/4ถ้วย น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ใบสะระแหน่1ถ้วย วิธีทำนะคะ หั่นเนื้อแฉลบ ชิ้นใหญ่บางๆ เสร็จแล้วก็ตั้งกะทิให้เดือดนะคะ ตักเก็บ พักเก็บเอาไว้เศษ1/4ถ้วย ใส่น้ำตาล และพอละลายยกลงนะคะ แล้วก็นำเนื้อที่หั่นเอาไว้นะคะ ใส่ภาชนะ ใส่น้ำยำลงไป ครึ่งถ้วย แล้วก็ใส่มะเขือและแครอทคนให้เข้ากัน จึงใส่น้ำยำที่เหลือให้หมด ชิมให้รสตามชอบ ถ้าน้ำแห้งก็ขอให้เติมน้ำสุก จัดใส่จาน ที่รองด้วยผักกาดหอม ราดด้วยหัวกะทิ แล้วโรยใบสะระแหน่ และพริกขี้หนูสวน เป็นอันเสร็จค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ